ยินฉันไหม เธอได้ยินฉันหรือเปล่าคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเปิดเจ้าหนูดูรินขอใหม่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเปิดดูรินนะครับผมจริงๆอ่ะผมเล็งตัวของจาดาโฮไว้นะครับผมไม่ได้คิดว่าจะเปิดตัวของดูรินขนาดนั้นนะครับผมแต่เหมือนอยากได้จาดาโฮเป็นของแถมอะเพราะผมเก็บสีดาวด้วยแล้วเป็นตัวสีดาวตัวใหม่นะครับมาดูกันว่าผมจะได้ดูรินภายในกิโลนะครับผมมีงบจำกัดแค่90โลเท่านั้นแหละเพราะว่าแผ่นหน้าน่าจะคอลัมบิน่ามาแล้วก็เลยจำกัดงบไว้แค่นี้นะครับมาครับ10โลแรก โอซิกบุคูไรโอซิกอี เฮ้ย ไม่ใช่เบนนี่อย่าให้ทำอย่างนี้กูปลด C6 ให้มึงไปเพื่ออะไรเนี่ย บอกก่อนนะครับผมมึงคว้าแสงดาวกับเนเฟอร์มานะครับเพราะเฉพาะตอนนี้เนี่ยผมเกลือมากๆนะครับผม ไปครับ20คือไม่เอาก็ได้เบนเน็ตอ่ะขอจาโฮดะ แค่นั้นไม่เอาเลยแล้ว คือกูต้องไม่ต้องมานั่งอะไรพวกนี้ขออย่าซ้ำรอยกับตัวของไอ้นั่นอ่ะ เอียนซานได้ไหมผมยังไม่ได้เอกลอกเลยว่ะ ผมยังไม่ได้เอกลอกแล้วทำไมผมยอมกันไปครับบ้าแล้วไอ้กามิงมึงบ้าแล้ว มึงบ้าหรือเปล่าเอียนซานนี่กว่าจะออกไอเวนเอ้ย120โล อี วาเลซัก
I'm top speed, bro. I'm top speed. I show the meat.
ให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใคร ให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใคร20โลออกอะครับน้องๆ วู้30ครับ30แบบไม่มีอะไรเลยดูนะครับว่าดูลินจะออกในกิโล เจ้าโฮดะได้ไหมขอเจ้าโฮดะได้ไหม ขอเจ้าโฮดะ C6 เลยได้ไหมคลิปนี้ ขอเจ้าโฮดะได้ไหมคือมันเหลืออยู่ประมาณ59โลแล้วกูกดไป30แล้วแต่เจ้าโฮดะออกมาตัวเดียวอ่ะมันไม่โอเคไงมันอยากได้ C6 นะครับ ไปครับ <laughs> เจ้าโฮดะเจ้าโฮดะเจ้าโฮดะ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 
僕らの世界、どこな世界を。
ขอแบบนี้5ตัวขอแบบนี้5ตัว นะครับขอแบบนี้5ตัวนะครับผมไม่ได้ขออะไรเยอะเลยไม่ได้ขออะไรเยอะเลย40บอกวะ1 <laughs> จริงๆไลน์นี้ไม่ใช่ไลน์เปิดดูลินนะครับดูลินนะครับ เบนนี่เยอะเลยเหี้ยวน้องไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวเศษเอาไปแลกเพชรเดียวอ่ะไม่คุ้มแล้ว เบนนี่เอ้ย เท่าไหร่แล้ววะ เค้นความทรงจำอีกละ50 60กว่านะครับ60ไว้ใช่ไหม คือ70อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ม่วงออกใช่ไหม เฮ้ย เจ้าดาซี2ก็ได้ผมไม่ขอเยอะก็ได้ อาค้างเรียบร้อยครับ70ครับ70มึงยังมั่วให้กูอยู่70มึงยังมั่วให้กูอยู่ เจ้าดาเจ้าดา ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อ ไม่ใช่อย่างนี้ดิไม่เอาอย่างนี้ไปเท่าไหร่วะตอนแรกมีอยู่ประมาณ89นะครับ89ลบ20สมองอัจฉริยะของผมเกิดความเสียหาย สมองอัจฉริยะของผมเกิดความเสียหาย89ลบ20 89ลบ20เหลือ70เหลือ60 60 60 60โลอันนี้70แล้วใช่ไหม70ออกไหมพอดี20คน22คนด้วยนะครับออกไหม70บอกวะ ของมึงจะเด้งทองไอ้เวน ผมลืมดูสูตร ไอ้ดูสูตรดูปลายอ่ะผมไปเห็นใน TikTok มานะครับสูตรดูตูดแสงนะครับว่ามันจะออกไหมไม่ออก มันจางหรือไม่จาง The Bell มึงเหมือนเป็นไอเทมยอดนิยมไปแล้วอะครับ The Bell อะครับดับ4ดาวอะครับมึงจะบะ ไอ้ลิด เอาเบลเก็บลิดกูขอร้องเอาเบลไปเก็บ ผมหลุดมา3ตู้แล้วไอ้เชี่ยผมหลุดมา3ตู้แล้ว3 plus ผม3 plus อ้าว อะไรวะเนี่ย ผมครับ
หลุดซะ55กระจอกจาโฮดาซี855ตั้มอ่อน
ไอ้กูเจอมึงนะเจอมึงเนี่ยคว้างแน่ ดูลินสายฟ้า <laughs> ไม่เอาอย่างนี้ดิ แล้วคือไอตอนครบรอบไอ้นั่นตอนเลือกกลุ่มไอตัวละครได้ผมก็เลือกเคอร์ฉิงไป เพื่อที่กล่าวว่าแบบกูมีครบแล้วนะครับไม่ต้องหลุดมาสรุปแม่งหลุดตู้นี้ ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมหลุดเคอร์ฉิงมาครับกดต่อดีไหมวะ10 โลนี้วอร์มนี้10 โล เกลือ <laughs> ขอไอ้ตู้นี้ตอบเจ้าด่าเลยไม่ได้เหรอครับ10 โลนะ10 โล20 โลท้าย20 โลท้าย ไม่ออกก็คือเก็บให้คนละ เก่งมากจาโฮดะเก่งมากนะครับจริงๆคลิปนี้เป็นคลิปเปิดจาโฮดะครับ20ครับ <laughs> จาโฮดะจาโฮดะอีกตัวได้ไหม จาโฮดะอีกตัวได้ไหม จาโฮดะอีกตัวได้ไหม กูต้องเติมอีกแล้วขอบคุณครับเป็นสมาชิก4 เดือนครับ มันเจ็บไปทั้ง <laughs> เชี่ยได้จาวุดา C2 อย่างที่วาดฝันไว้จริงๆว่ะทุกคน ผมได้จาวุดา C2 อย่างที่วาดฝันไว้แล้วครับทุกคนหมดแล้วอ่ะคือโลผมเก็บไว้แค่นี้จริงๆนะผมไม่มีโลเรือผมไม่รู้ว่าจะเติมเปิดดูดิโอ้โหมึง ค้างยาวด้วยค้างยาวด้วยนะครับค้างยาวด้วยผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดดูรินต่อดีไหมอ่ะเพราะว่าดูจากทีมอ่ะมันมีเซียงหลิงอยู่แล้วผมไม่รู้ว่าจะเปิด ดีไหมมันไม่รู้ว่ามันมีความจำเป็นขนาดนั้นไหมอะครับ <laughs> แล้วนักกวีพเนจรผมก็ยังไม่มี ว่าไงดีวะ ก็กะจะเก็บหลุดรอเจ๊เสือแต่ดำไม่หลุดนะครับผมควรดีใจไหมครับเอาดวงมาให้ผมก็ได้นะแม่งไม่ drop เอาไงดีวะ ผมมีวิธีผมมีวิธี อยู่ ผมจะจบคลิปนี้แบบไอ้นี่เลยนะ โอ้ย ผมจะจบคลิปนี้แบบเร็วๆเลยนะแบบผมเหมือนผมได้ดูลินแล้วโอ้ยน้องผมได้ดูลินมาแล้วนะครับน้องๆดูครับ90 โลดูลินผมน้ำเงิน เสื้อจากไชน่า ดูนะครับน้องๆดูไม่มีใครน่าดีใจไปเท่ากับผมที่ได้ดูลิน downgrade แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ go to downtown Los Angeles and go to you <laughs> go to suck yourself อะไรนี้จบแค่นี้ <laughs> นะครับ go to the town and suck yourself bro ปลอมมากครับอันนี้ดูลินของแท้ครับของจริงครับอันนี้เป็นร่างใหม่ครับหลุดลีกมาแล้วดูลินเมืองจีนครับใช่ครับดูลิน made in China ครับน้องๆเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าผมหลุดดูลินไม่ได้นะครับเพราะผมได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ กูจะเอากูไปตัดคลิปอะกูจะ clickbait หรอกูเปิดได้ดูลินแล้ว ตอนนี้ผมได้ดูลินมาจาก ลีเย่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเปิดดูเลยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอะไรนะคุณบอกว่าผมเปิดไม่ได้ดูลินแต่เมื่อผมเปิดดูลินเมืองจีนมาให้พวกคุณดู ออร่าผมบวก 9,999 น้ำตามันก็ไหลออกมาไม่รู้ตัว จบแล้วเมื่อผม โชว์ดูลินจากเมืองจีนให้คุณดู ผมมีออร่าบวก 9,999 สินเจียยุย ผมอยากเห็นดูลินที่ไม่ใช่ดูลินเมืองจีนครับพี่ กูกดเบิ้ลไปอีก20 โลแล้ว ก็มันไม่ออกให้กูทำยังไงเมื่อผมเปิดได้ดูลินเมืองจีนแล้วนะครับผมก็ขอจบไลฟ์นี้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณสมาชิกทุกคนที่กดสมัครการติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับได้รู้นะครับว่าผมเปิดดูลินจากไชน่า มาแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ แต่เมื่อผม